ต่อแต่นี้ไป ไปตั้งใจฟัง นัตถิสันติพรังสุขขัง สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งไม่มี สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งไม่มี หยุดอันนั้นเอง เป็นตัวสำคัญ เพราะเหตุนั้นต้องทำใจให้หยุด เมื่อใจของเราหยุดแล้ว เราก็ต้องหยุดในหยุดหยุดในหยุดไม่มีถอยหลังกลับ ไม่มีถอยหลังหยุดในหยุดหยุดในหยุดหยุดในหยุดอยู่นั่นเอง ใจหยุด ใจหยุดต้องถูกกลางนะ ถ้าไม่ถูกกลางใช้ไม่ได้ ต้องหยุดเข้าสิบเข้าศูนย์เข้าส่วนก็ต้องหยิบเข้าสิบต้องหยุดเข้าสิบเข้าศูนย์เข้าส่วนถูกสิบถูกศูนย์ถูกส่วน พอถูกพอถูกพอถูกสิบเท่านั้นไม่ช้าจะเข้าถึงศูนย์ พอถูกสิบเท่านั้นไม่ช้าจะเข้าถึงศูนย์ พอถูกสิบแล้วก็ <coughs> ก็จะเข้าถึงศูนย์ทีเดียว โบราณท่านได้พูดกันว่าเห็นสิบแล้วเห็นศูนย์ เป็นข้าวมูลสืบกันมา เที่ยงแท้แน่นักหนา ตั้งอนิจจาเป็นอาจิน จุติแล้วปฏิสนธิย่อมเวียนวนอยู่ทั้งสิ้น สังขาราไม่ยืนยิน <coughs> ราคีสิ้นเป็นตัวมา นี่เป็นตัวสำคัญนัก สัตว์โลกจะเกิดในในโลกได้ต้องอาศัยเข้าสิบสูก็ต้องอาศัยเข้าสิบ แล้วตกศูนย์จึงเกิดได้ถ้าเข้าสิบไม่ตกศูนย์แล้วก็เกิดไม่ได้ นี่โลกธรรมต้องอาศัยกันอย่างนี้ <coughs> ส่วนทางธรรมเล่าต้องเข้าสิบ เข้าสิบแล้วก็ตกศูนย์ ตกศูนย์คือใจหยุด ใจหยุดนั่นเรียกว่าเข้าสิบแล้ว เห็นเป็นดวงใสถ้าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ ผุดขึ้นที่ใจหยุดนั่นแหละ นั่นตกศูนย์แล้ว เข้าสิบแล้วเห็นศูนย์แล้วนั่นแหละเรียกว่าเข้าสิบแล้วเห็นศูนย์ พอเห็นศูนย์ก็ใจหยุดอยู่กลางศูนย์นั่นเจ้า กลางดวงใสถ้าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์นั่น ดวงนั่นแหละ เรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรืออีกในหนึ่งดวงนั่นแหละ เรียกว่าปฐมมรรค ทางเบื้องต้นมรรคผลนิพพาน จะไปสู่มรรคผลนิพพานต้องเข้ากลางดวงนั้นดวงแห่งเดียวไปในทางเดียวทางอื่นไม่มี เมื่อเข้ากลาง <coughs> ดวง ศูนย์นั่นได้แล้ว เรียกว่าปฐมมรรค <coughs> ในหนึ่งอีกในหนึ่งดวงนั่นแหละ เรียกว่า เอกายนมรรค แปลว่าหนทางเอก ไม่มีโทสองไม่มี แปลว่าหนทางหนึ่งสองไม่มี หนึ่งทีเดียว ดวงนั้นแหละเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นทางไปของพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหมดในสากลโลก ในสากลธรรม พระเจ้าพระอรหันต์จะเข้าไปสู่นิพพานต้องไปทางนี้ทางเดียว ทางไม่ไม่ซ้ำกันเอ ไม่มีทางแตกแยกจากกัน ไปแนวเดียวทางเดียวกันหมด แต่ว่าการไปนั้น บางท่านเร็วบางท่านช้า ไม่เหมือนกัน คำที่ว่าไม่เหมือนกันนี่แหละ จึงจัดได้ชื่อว่า ไม่ซ้ำกัน คำว่าไม่ซ้ำกันน่ะเพราะเร็วกว่ากันช้ากว่ากัน แล้วแต่ นิสัยวาสนาของตัวที่สั่งสมอบรมไว้ แต่ว่าทางไปนั้นเป็นทางเดียวกันหมด เป็นเอกายนมรรคหนทางเส้นเดียว เมื่อจะไป ต้องหยุด นี่ก็แปลกทางโลกเขาไปแล้วก็ต้องเร็วเขาเรือบินรถยนต์ไปทีเดียวมันถึงจะเร็ว ถึงจะถึง ทางธรรมไม่ใช่เช่นนั้น ถ้าเมื่อจะไปแล้วต้องหยุด พอหยุดแล้วจึงจะเร็วจึงจะถึง นั่นแปลกอย่างนี้ ฉะนั้นต้องเอาใจหยุดนั่นเองจึงจะเร็วจึงจะถึง ต้องเอาใจหยุดหยุดหยุดกลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ หยุดทีเดียว